พวกมึงแม่งพูดก็ไม่รู้ภาษาจ้ำกันเอาแต่ปมาเมฆแต่สวะตอนที่ไม่มันคอยเอาแต่จัดจะหาพวกกุศ์คำศัพท์มเหมือนกับศาสนาสอนคำเก่งกว่าที่ของจะหาลองเคาะเล่นใะว่าสมองจะหนาเด็กเฮี้ยเลือดเย็นมากันสกระหม่อเอจีกะไทยด็อกไม่เห็นต้องสอนคันถาคุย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 คคคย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 ค ไม่พูดกันสนุกปากในขณะที่น้ำร้อนกูยังไม่หยุดอาบ ทำลายอาชีพแม่งกะสุดบาปไอพวกที่ว่าเจ๋งอยู่ๆก็หลุดฉากตีผู้หญิงแม่งกะสุดกากแถมเตะหมาแม่งกะสุดหยาบ่อยเด็กๆก็ทำเป็นอุกอาจต้องมีพลาดสักวันแหละถ้ามึงหลุดกาดก็ะบอยชีวิตมันไม่รังไม่จีถึงวันที่เรามันไม่พัดไม่วีวัวไม่ผูกไม่ลูกไม่ตีไม่เหลือความรักให้พักให้พีหลังจากนี้คือกูไม่มีไอที่ผ่านไปคิดว่าให้ฟรีแล้วที่ทำตานไปไม่เครียดไม่ซีไม่หล่อพรามเพียกไม่เรียกไม่รีแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เศร้าที่ทำแร็ปเปอร์ตายไปทั้งคนพอปล่อยเพลงหนึ่งมันก็โดนไป ั้งงงรีแอคชั่นมึงอวยทั้งคมแฟนคลับมึงทั้งอึนทั้งงงโดนกูพาทัวทั้งขึ้นทั้งลงใบโพล่าแดกทั้งขึ้นทั้งลงพวกแขกดอยสุดท้ายก็วินคนดีแบบมึงกูก็ไม่อินทำยังไงกูก็ไม่ชินรันกันแทบแตายยังไม่มีน้ำให้กินแอคเป็นน้ำไหลไปให้ใหดินหน้ามึงใสแต่ว่าใจไม่จริงเชิญเลยเชิญหลอกกันให้ฟินรามึงยืนยันว่ายังไม่ใช่ขิดอ้อควยวยคยคยวยคยคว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 ยวยคยยยยคย ควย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 ขวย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 ควยขวยขวยควยขวยขวยขวยควยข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 วย่วยนวยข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 วยาวยขวยป บาเมียชาวบ้านรู้ว่าผิดในกรรมหรือกรหลี่ที่ชอบมึงมาติดทำงานเมีเอาวุธแต่มึงหยิบไปวางเดินได้ก็เป็นสิบกว่าทางสกเตีนมาแย่ yeah, โถรขวัญใจลดแห่ไปหมดแล้วนะส,สติสตางค์ดูมึงอยากแก้เชืองแต่มึงไม่รู้เงินเพราะยิงแกยิ่งแนนไม่ยิงไม่กระเตื้องแล้วจะสนเฮียอะไรแล้วทำไมใช่เพื่อนไม่ได้ฟังไม่ชัดแต่มันไม่รู้เรื่องขึ้นลงแค่ก็เพื่อนกูมมไม่เรียกว่าเคลื่อนมาไม่เห่ามึงจะคิดว่าเชื่องอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวไปเลือดแม่งเพื่อนนะนแม่งร้องเพลงหลอนนึกว่าเรียกว่าเอื้อนคนเขาชอบมึงยังออกแนวยิงตต้้้ออออองงมมีีีบดดกกกาาาาาารัท่่่จจิินนนนนววเป็พ ไม่สนใจหลอกติงได้แค่กินก็รู้ว่าไม่อิ่มสุดท้ายก็ตายกับทุกสับพสิ่งเล่นผักเล่นพวกลองนึกสันดาลลึกๆมันก็เหมือนสลิมอีสกคุ้ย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 คุยคุ้ยคุ้ยคุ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 ้ยคุยคุ้ยคุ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  จบซีนจะเสือกไม่หยุดเก๊กรถนี่ยอมพวกมึงกูไม่เก็ตไถเอ็มวีปล่อยเงินสะบัดแต่เรื่องเซ็กคิวพวกมึงก็แค่ลิงเล็กเล็กเล่นกับใครมึงควรจะหักเช็คนี่คือเรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องเทปเพลงดับขวัญที่รำไม่ไม่ใช่เครื่องเพชรกูไม่ใส่วรรณนากับพวกกันลากันโหลที่มึงดับมาก็มีแต่บ้ากระโปรงฝีไม่ไม่ถึงก็อย่าพึ่งรีบไม่จอดฟังรำแล้วก็รู้พวกมึงติ่งไอโหนกพวกกูมีกันแค่สามจะสู้ตายผ่านมาหลายปีไม่คิดจะหลีทายเบื่อพวกเอาแต่เห่าแต่มือแม่งไม่พาย